เจ้าหลวงท่านทรงเป็นห่วง ว่าเหตุการณ์ร้ายอย่างเมื่อคืนอาจจะเกิดขึ้นอีก
ตอนนี้ ชาวบ้านก็อกสั่นขวัญแขวนกันไปหมด หากเกิดเหตุขึ้นอีกแล้ว เชียงสาต้องไม่สงบสุขแน่
ถ้าอย่างนั้น ข้าจะสั่งกองลาดตระเวนเพิ่มจำนวนคนขึ้นเองขอรับ
ดี
ว่าไงคุณพระ ยินดีกัน
นี่จะทำอะไรไอ้สิงคำหยุดไอ้สิงคำมึงแกล้งกูเหรอ
หยุดนะ
มึงแกล้งกูเหรอ
หยุด
จันแสง
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้สิงคำมันแกล้งข้า รายชื่อที่เจ้าฟ้าลั่นส่งให้เจ้าหลวงอวยยศให้ข้าไอ้สิงคำมันอิจฉามันดึงรายชื่อข้าออก รายชื่อหายไปไหน
ข้าจะรู้ไหม
เรื่องนี้เองต้องรับผิดชอบ
ใจเย็นๆก่อนจันแสง
ปล่อยข้าข้าจะเอาเลือดหัวมันออกรับผิดชอบเรื่องนี้
ไม่รู้ใจเย็นๆจันแสง
หยุดได้แล้ว
ข้าบอกให้หยุด
เจ้าฟ้าลั่น
มาเลย
ไป
มันเกิดอะไรขึ้นจันแสง ทำไมถึงได้เอะอะโวยวาย ไม่อับอายผู้อื่นเยี่ยงนี้
รายชื่ออวยยศของข้า หายไปเจ้าค่ะ
มันเกิดเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไรสิงคำ
กระหม่อมไม่รู้จริงๆเจ้าค่ะ
เอ็งจะไม่รู้ได้ยังไงวะ
ใจเย็นๆก่อนจันแสง
ไอ้สิงคำ
เอ็งใจเย็นๆก่อนเอ็งฟังข้าก่อน
ไป
ออกจากตำหนักมา กระหม่อมก็ตรวจดูแล้ว ก่อนเอาไปส่ง กระหม่อมก็มั่นใจแน่ๆว่ารายชื่อไม่ได้ตกหล่น กระหม่อมไม่รู้จริงๆว่ารายชื่อมันหายไปได้เยี่ยงไรเจ้าค่ะ
ศาลาที่ประทับของเจ้าหลวง อาจมีรายชื่อตกหล่นที่นั่นก็ได้เจ้าค่ะ
จุดนั้นมีแต่ข้าราชการผู้ใหญ่ ไม่น่าจะเกิดข้อผิดพลาด
ต้องเป็นไอ้สิงคำแน่ๆเจ้าค่ะมันแกล้งข้าแน่ๆเอ็งแกล้งข้าใช่ไหมเอ็งแกล้งข้าใช่ไหมไอ้สิงคำ
ใจเย็นๆก่อน
ข้าไม่มีเหตุผลที่จะทำอย่างนั้น
ข้าไม่เชื่อเอ็งแกล้งข้าทำไมวะแกล้งข้าทำไมไอ้สิงคำ
หยุดบ้าครั้งเดียวได้จันแสง ไม่ฟังความ ควบคุมตัวเองไม่ได้ ถ้าเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมา ใครจะนับถือเจ้า
ท่านชายเจ้าค่ะ เรื่องนี้กระหม่อมจะเจรจากับจันแสงเอง
ไม่ต้อง ไอ้คนเยี่ยงนี้ มันคงทำงานกับข้าไม่ได้ ข้าจะสั่งถอดยศเจ้า นับจากนี้ไป ห้ามเข้าวังเด็ดขาด
เจ้าฟ้าลั่น
กาวิน ลากตัวมันออกไป
เจ้าฟ้าลั่นท่านจะถอดยศข้าไม่ได้
มานี่
เจ้าฟ้าลั่น
จันแสง
เจ้าฟ้าลั่นท่านถอดยศข้าไม่ได้เจ้าฟ้าลั่นท่านทำแบบนี้ไม่ได้นะเจ้าฟ้าลั่น
มาดิ
ปล่อยข้าปล่อย
มาดิ
ปล่อยข้า
มาดิ
ปล่อยปล่อย
มาดิ
กลับมาเลยไปไอ้กาวิน เรื่องนี้เองไม่ต้องมายุ่งไป
ไปเอ็งเลิกบ้าสักที เรื่องนี้เอ็งทำตัวเองต่างหาก เอ็งไปโวยวายต่อหน้าเจ้าฟ้าลั่นไม่ถูกสั่งจำตู่ก็บุญหัวแค่ไหนแล้ว เอ็งยังไม่สำนึกอีก นี่แต่เอ็งไม่ใช่เพื่อนข้านะ โอย
มองอะไร มองอะไรไปดิ
ในฤทัยไม่หวั่นไม่เกรงไม่กลัวกี่ภัยผ่านเป็นหรือตายไม่ยอมมีความ